ลิเวอร์พูลได้เข้าชิงถ้วยแรกแล้ว ส่วนถ้วย สองสาม อาจจะกำลังตามมาเร็วๆนี้ อุ๊ย ออกตัวแรงอีกแล้ว อ่ะ วันนี้เรามาว่ากันด้วยเรื่องการแข่งขันของหงส์แดงลิเวอร์พูลนะคะ ใส่เสื้อลิเวอร์พูลแบบนี้ นั่นเท่ากับว่าวันนี้หงส์แดงลิเวอร์พูลของติ๊กเนี่ยมีแมตช์การแข่งขันนะคะ ซึ่งบอกว่าการแข่งขันในรอบนี้นะคะ คือการแข่งขันในศึก เอฟ เอ คัพที่ลิเวอร์พูลจะต้องออกไปเยือนโฮมพาร์คของพลีมัธนะคะ ซึ่งคู่นี้ต้องบอกว่าในช่วงหลังเนี่ยก็คือเจอกันมาราวๆ หก เกมหลังสุดนะคะ แต่ต้องบอกว่าในการเจอกันในครั้งนี้ค่ะของหงส์แดงลิเวอร์พูลนะคะ คาดว่าอาร์เนอ สล็อตเนี่ยน่าจะมีการโรเตชันผู้เล่นนะคะ หลังจากที่เกมที่แล้วเนี่ยนะคะ ในเกมที่เจอกันกับทางด้านของ Tottenham Hotspur ในศึกคาราบาวคัพเนี่ยก็มีการโรเตชันผู้เล่นเล็กๆน้อยๆนะคะ ส่วนเกมนี้เนี่ยอาจจะมีการโรเตชันเยอะกว่าเกมที่แล้วนะคะ เนื่องจากว่าอาจจะต้องการความสดใหม่ของผู้เล่นบวกกับว่าในเดือนกุมภาพันธ์นี้ค่ะลิเวอร์พูลจะเป็นทีมที่ลงเล่นมากที่สุด อุ๊ย ไม่ใช่เดือนกุมภาสิ อาจประมาณเดือนมีนาใช่ไหมคะ แต่ต้องบอกว่าแมตช์การแข่งขันของลิเวอร์พูลเนี่ยหลังจากจบเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ก็คือว่ามันจะเป็นแมตช์ที่มีการเตะแข่งขันมากกว่าทีมอื่น ซึ่งปกติเนี่ยลิเวอร์พูลนะคะจะเป็นทีมที่เตะน้อยกว่าทีมอื่นนะคะ อาจจะด้วยสถานการณ์ที่ลิเวอร์พูลจะต้องเผชิญกับการที่จะต้องเข้าชิงกับนิวคาสเซิล มันก็เลยทำให้แมตช์การแข่งขันเนี่ยมันเพิ่มเข้ามา แล้วกลายเป็นทีมที่เตะมากกว่าสโมสรอื่น หนึ่ง แมตช์นั่นเองนะคะ นั่นก็เลยคิดว่าทำให้เกมนี้เนี่ยอาร์เนอ สล็อต กุนซือทีมของหงส์แดงลิเวอร์พูลเนี่ยจะมีการโรเตชันผู้เล่น ซึ่งโดยปกติแล้วค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพวกถ้วยรองเนาะ อย่างพวก เอฟ เอ คัพ อย่างคาราบาวคัพเนี่ย ในช่วง เกมแรกๆนะคะ มันก็จะมีการโรเตชันผู้เล่น อ่ะ ให้โอกาสบรรดาดาวรุ่งตัวสำรองนะคะ ได้พิสูจน์ตัวเองนะคะ ก็คาดว่าในเกมนี้ค่ะ อาร์เนอ สล็อต นะคะ ก็คงจะเลือกใช้ผู้เล่นบรรดาตัวสำรองรวมถึงว่าบรรดาดาวรุ่งนะคะ แน่นอนค่ะว่าพวกแบบเคอร์ติสโจน บาสลีย์ อะไรอย่างเงี้ย ได้รับโอกาสอย่างแน่นอน เพราะว่าในเกมที่แล้วค่ะ ที่เจอกับ Tottenham Hotspur นะคะ แบลลี่ก็คือโชว์ผลงานได้ดี รวมถึงโจนค่ะ ก็ได้รับโอกาสด้วยนะคะ แล้วก็คาดว่านะคะ เกมนี้ค่ะ ในตำแหน่งผู้รักษาประตูมีการโรเตชันแน่นอนนะคะ น่าจะเป็นทางด้านของลูกหมี เควิน คาร์เฮอร์ ได้ลงทำหน้าที่นะคะ ส่วนบรรดาตัวหลักค่ะ อาทิเช่น โซโบสไล โมซาร่า รวมถึงพวกแบบว่า เอ่อ โคดี้กโป อะไรอย่างเงี้ย อาจจะมีโอกาสได้พัก ในส่วนของโคดี้กโปนะ มีโอกาสอาจจะได้พัก แต่ก็มีโอกาสอาจจะได้ลงเล่นมากกว่าในส่วนของโม ในส่วนของโมโซโบเนี่ย ติ๊กว่ามีการพักแน่นอนนะคะ คาดว่าพักแน่นอน อาจจะมีแบบบางคนค่ะ ที่แบบมีการลงประคองน้องๆ สลับกันเล่นอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งต้องอาจจะดูสถานการณ์หน้างานไปก่อนนะคะ ส่วนผู้เล่นที่มีอาการบาดเจ็บค่ะ แน่นอนค่ะ ยังคงเป็นเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์นะคะ ที่ยังไม่ฟิตพอที่จะลงในเกมนี้ นั่นก็เท่ากับว่าเป็นโอกาสของแบสลีย์อย่างที่บอกแล้วค่ะ นอกจากนี้นะคะ ไทเลอร์ มอร์ตันค่ะ ก็คือมีอาการบาดเจ็บที่ไหล่ด้วย ก็คือยังไม่พร้อมในเกมนี้เช่นกันนะคะ แบบว่ารวมถึงแบบว่าพวกกราฟอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือกราฟเนี่ยฟิตแต่คิดว่าอาจจะพักแหละ เออ น่าว่าน่าจะพัก อาจจะแบบไม่ได้ถึงขั้นแบบว่า เออ หายไปเลยอะไรอย่างเงี้ย ในมุมดิ้งนะ ในมุมดิ้งคิดว่าอาจจะไม่ถึงขั้นหายไปเลย คือมีชื่อในสำรองแน่นอนแหละ แต่อยู่ที่ว่าอะอาจจะได้รับโอกาสมากน้อยแค่ไหน ซึ่งต้องอาจจะต้องไปดูสถานการณ์หน้างานณตรงนั้นก่อนนะคะ ในส่วนของพลีมัธค่ะ ก็คือต้องไปลุ้นอาการของทางด้านของเอ่อโจเอสเวิร์ดนะคะ แนวรับกัปตันทีมที่มีอาการบาดเจ็บ hamstring แล้วก็ไม่ได้ลงเล่นมากว่า สาม เดือนแล้วนะคะ ว่าตัวเขาเองจะพร้อมลงสนามในเกมนี้หรือเปล่านะคะ นอกจากนี้ค่ะก็ไม่มีในส่วนของคอเนลชุกด้วยนะคะ รวมถึงว่ามีคนที่เอ่อยังมีอาการบาดเจ็บอยู่อีกคนหนึ่งก็คือทางด้านของแบรนแดนนะคะ รวมถึงโจแฮทด้วยที่พักยาวจนจบฤดูกาลนะคะ ซึ่งหากว่าดูเรื่องของความพร้อมลิเวอร์พูลค่ะ มีความพร้อมมากกว่า นอกจากนี้ค่ะสถิติในการเจอกันหลังสุดนะคะ หก เกมหลังเป็นลิเวอร์พูลค่ะที่สามารถเอาชนะไปได้ถึง สาม และก็ในการเจอกันครั้งล่าสุดเนี่ยก็เป็นในศึก เอฟ เอ คัพรอบ สาม นะคะลิเวอร์พูลค่ะก็คือบุกไปเอาชนะทางด้านของพรีมัสได้นะคะ อาจจะไม่ได้ชนะมากนะคะ ชนะที่ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ แต่มันก็เพียงพอที่จะทำให้ลิเวอร์พูลเข้ารอบต่อไปนะคะ ส่วนสถานการณ์ในเกมนี้ค่ะลิเวอร์พูลมีภาษีดีกว่ามากๆแน่นอนนะคะ แต่อยู่ที่ว่าเราจะทำได้หรือเปล่า แต่เชื่อว่าลิเวอร์พูลมีโอกาสที่จะเข้ารอบมากกว่าพลีมัธอย่างแน่นอนค่ะ
บอลก็มีเกมก็มา เอ็ม แปด แปด Thailand ที่หนึ่งของเอเชีย ความบันเทิงครบจบในเว็บเดียว
ทีนี้เราไปที่ผลการแข่งขันในศึก เอฟ เอ คัพเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมากันหน่อยค่ะ อันนี้เอาไปแบบเร็วๆเลยนะคะ เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาค่ะ ทางด้านของไบรตันเปิดรังต้อนรับการเยือนของสิงห์บลูเชลซีแล้วเป็นทีมเยือนอย่างเชลซีค่ะที่ได้ประตูขึ้นนำตั้งแต่ไกลโหเลยนะคะ เนื่องจากว่าทางด้านของแฟร์บูเกนทำบอลเข้าประตูตัวเองตั้งแต่นาทีที่ห้า ซึ่งจังหวะนี้นะคะ บางคนอาจจะยังเปิดทีวีไม่เสร็จเลยนะคะ ก็คือเชลซีขึ้นนำแล้ว แต่หลังจากนั้นค่ะ เพียงแค่ เจ็ด นาทีนะคะ ทางด้านของลูสแตร์ก็มายิงประตูตีเสมอให้กับทางด้านของไบรตันไล่มาเป็น หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งนะคะ แล้วก็เป็นมิโตมะค่ะที่ยิงประตูปิดกล่องให้กับทางด้านของไบรตันเปิดรังเอาชนะเชลซีไปได้ที่ สอง ประตูต่อหนึ่ง ส่งเชลซีตกรอบในศึก เอฟ เอ คัพเป็นที่เรียบร้อยค่ะ หนึ่งทีมที่ลงทำการแข่งขันในศึก เอฟ เอ คัพเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานั่นก็คือทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้ค่ะ เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาค่ะแมนเชสเตอร์ซิตี้เกือบที่จะตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก เพราะว่าพวกเขาบุกไปโดนเจ้าบ้านอย่างเลตันได้ประตูขึ้นนำก่อนตั้งแต่นาทีที่ สิบหก นะคะ แต่หลังจากนั้นค่ะต้องบอกว่าคูซานอฟมายิงประตูให้กับทางด้านของเรือใบแมนเชสเตอร์ซิตี้เสมอได้นะคะ แล้วก็เป็นทางด้านของเควินเดอบรอยค่ะที่ลงมาเป็นตัวสำรอง แล้วก็ทำประตูในนาทีที่ เจ็ดสิบเก้า นะคะทำให้ทางด้านของเรือใบแมนเชสเตอร์ซิตี้สามารถเข้าไปสู่รอบต่อไปในศึก เอฟ เอ คัพได้สำเร็จค่ะ นี่เป็นอีกหนึ่งทีมเยือนค่ะที่ออกไปเยือนแล้วก็โดนเจ้าบ้านขึ้นนำก่อน นั่นก็คือทางด้านของนิวคาสเซิลนะคะ เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาค่ะนิวคาสเซิลออกไปเยือนเบอร์มิงแฮมนะคะ แล้วก็เป็นเจ้าบ้านเนี่ยอย่างเบอร์มิงแฮมที่ได้ประตูขึ้นนำก่อนจากแล้วตั้งแต่นาทีที่หนึ่งเลยนะคะ แล้วก็เป็นวิลล็อกแล้วก็วิลสันค่ะตระกูลวิลนะคะ มายิงประตูคนละหนึ่งประตูค่ะ ซึ่งประตูตีเสมอเนี่ยมาจากวิลล็อกนะคะ แล้วก็ประตูขึ้นนำมาจากวิลสัน แต่หลังจากนั้นค่ะเป็นทางด้านของอิวาตะค่ะ ที่มายิงประตูให้กับเบอร์มิงแฮมค่ะ เสมอทางด้านของนิวคาสเซิลแต่สุดท้ายนะคะ ก็เป็นนิวคาสเซิลที่ได้เข้าไปสู่รอบต่อไปในศึก เอฟ เอ คัพรอบ ห้า เพราะว่าวิลล็อกค่ะ เบิ้ลประตูอีกหนึ่งประตูนะคะทำให้ทางด้านของนิวคาสเซิลค่ะ บุกไปเอาชนะเบอร์มิงแฮม สาม ประตูต่อ สอง นะคะ เข้ารอบไปแบบบุดหวิดอีกหนึ่งทีมค่ะ และนี่ก็คือข่าวสารที่ติ๊กนำมาฝากทุกคนในวันนี้นะคะสำหรับวันนี้ติ๊กต้องไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย